ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย คิดจะดื่มดื่มน้ำคริสตัล เขียวเดนทีนไว้ดีกว่า สบู่โปรเทคไอซี่คูปกป้องผิวพร้อมเย็นสุดขั้ว
พี่นกครับระหว่างคุณลูกคุณพ่อใครอ้อนเก่งกว่ากันครับ
คุณลูกค่ะ
เหรอฮะอ้อนเอาอะไรอ่ะ
เอาตังค์กันสิเรา
แล้วไม่ต้องโกรธผมด้วย คุณผู้ชมอาจจะมองสีหน้าพี่นกไม่ทันพี่นกครับใครอ้อนกันลูกกันสิเรื่องอะไรครับเอาตังค์กันสิ โกรธอะไรผมครับพี่
ผมไม่ได้โกรธ
ได้อะเครียด
น้องกาวตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ครับ เขาก็ต้องมีใช้ส่วนตัวธุระปะปัง
อยากรู้น้องกันคุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วดุไหม
ก็ดุฮะ
แล้วคุณแม่คุณพ่อใครดุกัน แม่ดุกว่า
เหรอแม่ดุกว่าดูแบบว่าเรารู้สึกว่าแม่ไม่มีเหตุผลไหม นี่เราพยายามยุให้ตีกันอยู่นะ
ส่วนใหญ่เวลาดุนี่คุณแม่จะดุยังไงฮะ
ดุยังไงแม่ขึ้นมาป่ะแม่กันทำไมกันทำอย่างนี้แม่ไม่ยอม
ไม่ขนาดนั้นก็คือแบบเตือน หักเงิน
อ๋อเหรอโอ้โห
แล้วพอ
รุนแรง
ถามก่อนว่าแล้วเวลาดุเนี่ย จริงๆอ่ะกลัวไหม
กลัวที่ไหน
<laughs>
คุณผู้ชมครับ ถามว่ากลัวแม่ไหมแม่ทำอย่างนี้ฮะ
ไม่ใช่ปัดดิน
แม่ทำแน่เลย
ก็ไม่ใช่กลัวหรอกก็คือก็ฟังก็เชื่อฟังรับฟัง
แล้วธรรมดานี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ฮะคุณแม่ให้
7,000
เดือนละ 7,000
เฮ้ย 7,000 ก็โอเค
โอเคครับ
ต้องงี้ต้องสัก 12,000
สูงไป
ทำงานได้เงิน
น้อยไป
ไม่รู้เลยก็ต้องให้น้อยๆไปก่อนสิ
ขอยืม 2,000 หน่อยมัน หมดแล้ว
พี่ควรจะหักค่าตัวหนุ่มด้วย
พี่นกครับในบรรดาลูกทั้งหมดคิดว่าคนไหนน่าจะเข้าวงการบันเทิง
นี่เพราะคนนี้หล่อสุด คนนี้เหมือนพ่อ
จะมีความสามารถอื่นๆไง
คนนี้เหมือนพ่อหล่อ
ตอนนี้เขาก็เรียนทางด้านนี้นะคะการเขาก็เรียนทางนิเทศแล้วก็ลูกสาวก็จะเรียนฟิล์มเรียนอะไรเงี้ยก็คงสนใจแต่ว่า จะมีความสามารถถึงจะเป็นนักแสดงหรือเปล่าเนี่ยนี้ไม่ทราบ
แต่ว่าเน้นมาทางพวกการแสดงแล้วก็เบื้องหลัง ดนตรี
อยากให้เขาทำงานเบื้องหลังเพราะว่ามันน่าจะสนุกกว่า
แล้วการชอบอยู่เบื้องหน้าไหม
อยากคือเรียกว่าอยู่หน้ากล้องเนี่ย
ก็ระหว่างแสดงกับ
กันยังไม่รู้ว่าชอบเปล่ากันยังไม่เคยลอง
ต้องลองดูเอาก็ไปโฆษณามาแล้วอ่ะชอบหรือยัง
ก็ทำ
แล้วมันก็
เวลาเขาถ่ายโฆษณาเขาก็ทำ
โอเคครับ
เรียนนิเทศอยู่ที่
มหิดลครับ
เพื่อนเรียนในประเทศอยู่ไม่หิดล
ไอ้บ้า เรียนในประเทศเรียนทำไมวะ จะบ้าป่ะโฆษณาที่ไหนอยู่โปรเทคนะฮะ เวลาเขากำกับคุณแม่คอยลุ้นไหมลูกจะทำได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นแบบว่าเต็มตัวของเขาคือก่อนๆมานี้ก็จะมีน้องๆมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เล่นบางช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เท่ากับแบบว่าเขาเป็นตัวเอกเลยของโฆษณาชิ้นนี้
รู้แล้วว่าน้ำแข็งหายไปไหนหมด
ทุกคนอยากเย็นแบบทันใจนะครับ
นี่ต่างหากที่ฉันต้องการด้วยโปรเทคไอซี่คูลการปกป้องผิวที่มาพร้อมความเย็นสุดขั้ว
แม่เขาจะมีอะไรมาฝาก
โอ้ เยี่ยมเลย
มีถ่าย2 วันวันแรกเขาถ่ายเขาคนเดียวเขาไม่ไปอะค่ะ
อ๋อเหรอ
กลัวเขาจะเขิน
เขาไม่ไปช่วยลุ้นช่วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่ะก็อยากให้เขาแบบเรียนรู้เองแต่ก็จะโทร
ดีนะดีนะให้เรียนรู้เอง
บอกที่ทีมงานนะคะบอกว่าจะดื้อถ้าอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ดุนะอย่าโอนะห้ามโออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาแล้วก็โทรคอยแอบโทรถามทีมงานทำได้เปล่าดีเปล่าโอเคเปล่าถามท่านแต่งหน้าเลยโอ้ยเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ
อ๋อเหรอ
แม่ขายสีเสร็จแล้วโอเคก็โอเค
อ เออ มีแววมีแวว
นั่นเป็นมนุษย์น้ำแข็ง
ฮะ
เป็นโรคจิตอยู่กับน้ำแข็งทั้งวัน
เพราะเรามีค่าตัวให้ค่ะเรามีสินบนกันนิดหน่อย
เออ
บอกเล่นไม่ดีแม่ไม่ให้ค่าตัว
มีปรึกษากันไหมครับผมว่าตอนที่แรกที่ติดต่อมาติดต่อทั้งคู่พร้อมกันอยู่แล้วใช่ไหมมีปรึกษาว่าเอ๊ะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่ผมจะเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ต้องปรึกษาค่ะจริงๆว่าถ่ายโฆษณาชิ้นนี้ตั้ง12 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อยู่กับโปรเทคนี้มากันตั้งแต่น้อง
ถ่ายมาตลอด
อ๋อใช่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 
กันแบบ 4-5 ขวบเองค่ะค่ะ
เป็นครอบครัวไม่ได้มาเป็นตัวเมนขนาดนี้
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วไงก็คือหมายถึงว่าก็อยากจะแบบว่าโอเคกิจกรรมก็อาจจะชัดขึ้น
ฮะ
ใช่ใช่ที่สำคัญคือคุณแม่ก็คืออยากให้ลูกมีประสบการณ์ด้วยที่สำคัญคือลูกก็จะได้ตังค์อะไร
ค่ะ
ที่สำคัญตังค์
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เก็บตังค์ไปแล้วเหลือได้เอง
อันนี้ยังไม่ได้เลย
ให้อันนี้ให้
ทำไมพี่นกใช้แรงงานลูก
19 ปีเลี้ยงมาค่าเทอมไปเท่าไหร่แล้วแหละ
พี่นกครับต้องบอกให้มันหมดเก็บไว้เก็บไว้
ไม่ให้ก็บอกเขาแล้วว่าจะให้อ่ะเพราะว่าคราวนี้เขาทำงานเยอะ
แต่ยังไม่ได้ไง
ก็ยังไม่ได้ค่ะ
ตัวออกทีวีนี้เดี๋ยวก็ได้ทวงไปทวงไป
ยังไม่ได้รับเงินค่ะ
แต่นี่บอกผ่านมีได้ออกไปช้อปปิ้งข้างนอกหรือเปล่าแม่เป็นครอบครัว
ก็ไป
ก็มีครับ
บ้าง
ปกติไปทำอะไร
อ้าวก็ไปช้อปปิ้ง
ตั้งใจไปซื้ออะไรบ้างไปซื้ออะไร
ส่วนใหญ่ก็เสื้อผ้าค่ะตอนนี้ก็โตๆแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเงี้ยหรือของใช้ในบ้านอะไรเงี้ย
เหรอฮะ
ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยไหนคนไหนว่าง
ใช่
แต่งตัวเก่งไหมครับน้องกัน
เก่งค่ะเก่งมากเนี่ยเปลือง
เป็นคนนำพาเปลือง
เลิกเลยใครเก่งกว่ากันครับกันเหรอคุณแม่
พอๆกันแล้วแหละ
ไม่มียอมไม่มียอม
แต่แม่หาเงินได้แล้วไง
เขาก็ได้แล้วแต่เขายังไม่ได้พี่ช่วยพี่ช่วยพี่
ก็หาได้เหมือนกัน
เอา
ช่วย
เพิ่งได้งานเดียว
ฝั่งนี้
ผมอยู่ข้างพี่นก
เอง ทำไมเพิ่งได้งานเดียวเอง
เออได้งานดีมาเลยนักหนาแม่เลี้ยงมากี่ปี
ใช่
อ้าวก็เป็นแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วย
อ่ะ
ยังไงเนี่ย
สำเร็จ
ตีครัวหรือว่าตี
เอาเลยปกติใครชวนใคร ก็พอชวนกันเหรอ
แล้วแต่
การนั้นคุณแม่ไม่ซื้อที่โกนหนวดมาโกนนะ
นี่อย่างนี้เท่ดี เท่อย่างนี้ดีเท่
โอ้โหแบบเข้าเยอะมากเลยนะ
เหมือนพ่อค่ะ
เหมือนคุณพ่อคุณพ่อแล้ว
เท่ พี่ก็ไม่ได้โกนเหมือนกัน
อันนี้อันนี้พี่โดนที่โกนหน้าปากซอยบ้านการเตะปากมาคนหน้าแข้งติดมาเต็มเลยเนี่ย ไม่รู้ทำไง
พี่นกครับเราจะพูดถึงเรียกว่ากิจกรรมในครอบครัวพี่นกให้ความสำคัญขนาดไหน
จริงๆตอนเด็กๆก็ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ตอนนี้ทุกคนโตหมดแล้วนะคะเขาก็เลยมีกิจกรรมของเขาเองมีกลุ่มเพื่อนมีอะไรเงี้ยออกไปข้างนอกบ้านซะมากกว่า
ฮะ ฮะ มีวัน family ไหมครับทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเจอ
เมื่อก่อนสามารถค่ะเมื่อก่อนก็ทำได้วันอาทิตย์ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าน้อยลงแล้วเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศกันด้วยไงคะ
ฮะ
เด็กๆก็จะแบบเหมือนแบบไม่ค่อยครบอะค่ะตอนนี้
อยู่นิวซีแลนด์ใช่ไหม
ค่ะอยู่นิวซีแลนด์คนนี้คนก็อยู่โรงเรียนประจำนี่ก็อยู่มหาลัยแล้วมหาวิทยาลัยแล้วก็กิจกรรมมันก็เริ่มกระจายแล้วค่ะตอนนี้แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะทำ
ช่วงสามคนที่มีน้องกันมีน้อง
บอม
บอม
สาวแล้วก็น้องดอมคนเล็กค่ะ
น้องดอมคนเล็กน้องบอม ดูไม่เคยเจอนะน้องบอม
ดีแล้วค่ะอย่าเจอ
ยังไม่เคยเจอครบ
ลูกสาวไม่เคยเจอพี่หนุ่มอะนะคะ
ทำไมฮะ
จริงๆผมว่าอันตรายมาก
ดูแบบว่าเป็นอันตราย
ปีนี้เท่าไหร่ครับลูกสาว
ปีนี้16แล้วด้วย
ผมไม่เคยเจอเลยแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยผมว่า
ไม่ควรเหมือนกัน
ดูเฉพาะเขานะฮะเพราะธรรมดาแล้วเนี่ย
เลย
เมื่อเขาคบกับเด็กเนี่ยนะฮะน้องๆผู้หญิงเนี่ยเขาจะคบประมาณอายุเท่าไหร่
น้องตัวได้ยัง
แล้วฮะนี่
มาถึงแล้วพี่นกทำอาหารให้ทานหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวอะไรเนี่ย แถวบ้านเรียก
ผมหน้าด้านหน้าด้านด้านอย่างเงี้ยครับ
ผมรู้นะฮะ
ผมมาผมร้อนมาก
ร้อนใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวไปทานอาหารกันก่อนผมขอตัดส่วนนิด
จะขอแก้ตัวใช่ไหม
ขอแก้ตัว
ช่วยกันทำให้เสร็จดีกว่า
เรื่องของเรื่องอยากให้เหงื่อมันออกไปอาบน้ำ
จริงหรือเปล่าขอกินข้าวขออาบน้ำด้วย
ครับ
หน้าไม่อายจริงๆ
ขออาบน้ำพี่นกได้ไหมครับไม่ไหวแล้ว
ไม่พอเดี๋ยวเสร็จแล้วขอนอนนี่ด้วย
ได้งั้นทำไป
ทำไป
ลืมเลย
งั้นเดี๋ยวกลับมาทำอาหารกันครับสักครู่เดียวครับ
นกเนี่ยทานอาหารเก่งมากสามารถทานข้าวขาหมูได้ถึง3จานนะครับ
จริงค่ะเป็ดปักกิ่ง2ตัว